ยายเตรียมผักบุ้งไปตลาด ดูนะคะ ผักบุ้งคุณยาย มีแต่ยอดอวบๆ
ไปหาลุงการที่ศาลาก่อนนะ
ผักบุ้งกำละ 5 บาทนะคะ เต็มกำมือนะคะ กำไม่ไหวเลย คุณยายไปเก็บมานะคะ มีผักบุ้งแล้วก็มีดอกแคนะคะ ดอกแคหน้าบ้านสองต้น ได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นี่ ยาย ดอกแค 40 บาทไหม น่าจะ 40 บาท เด็ดยอด เอ้ย เด็ดใบกับรากออกนะคะ เหลือแต่ยอด
บ่เห็นอีเหลือไปเก็บ มันสิเก็บมาไว้ แต่ว่า
ยอดสวยๆ นะคะ ผักบุ้งแดง ผักบุ้งนานะคะ สวยๆ อวบๆ นะคะ ใหญ่มากผักบุ้งนา ดูรากมันนะคะ ขายดีมากเลยนะคะ ผักบุ้ง คุณยายไปวางขายแป๊บเดียวก็หมดนะคะ ดูนะคะ ใบอ่อนๆ เต็มกำยายละ